Clear the area.
อุ้ยของแดง
You boys ready? Check your gear.
พี่แชมป์ใจเย็นพี่
ครับครับ
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นมันยิงหัวพี่ได้นะ
ได้ได้ได้ใช่ พยายามหลบหลบสิ่งกำแพงไว้อะ ที่สโมกปิดทางไว้อยู่น้อง
มีตัวลงมาใช่ไหมพี่
เฮ้ยสโมกใครวะ
หมวกมัน โอ้โหไอ้ที่ไหน
ระวังน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยอ่อนถอยอ่อน
ไปกูให้แจกแจกคนละเม็ด
เอาแล้วกัน
วิ่งละ โอ้ยละโยม
ระวังวิ่งไม่ได้ไอ้สัตว์ เฮียสโมกมาอีกแล้ว อุ้ยระเบิดไฟใครวะ
พี่ขอโทษพี่โทษโทษโทษพี่
เฮีย
พี่พี่ถอยถอยมาตรงนี้เลยพี่พี่พี่ถอยยาวถอยยาว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ล็อกไว้อยู่ มันล็อกไว้อยู่น้อง เชี่ยมึง
มันวิ่งไปฝั่ง ฝั่งนั้นหมดแล้วพี่
ใช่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  เชี่ยใครเอาไฟไว้
พี่เล่นดีๆนะ
ใครเอาไฟโยนใส่กูวะ
โอ้โห
บันเทิงแล้วไอ้สัตว์
มันติดโบสถ์พี่อ่ะ หัวใครวะน่ะ
ไฟไฟฉายฟอครับไฟฉายฟอ
เฮ้ย
ระวังพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่รอนะเขายิงหัวพี่ได้นะเมื่อกี้
เออใช่พี่ต้องมาเล่นมุมเดิมเว้ยน้องเล่นมุมนั้นแหละ
โอ้
เฮ้ยมึงทางทางทางคนดีมีไหม
มันขึ้นมันขึ้นไปที่เดิมป่ะพี่ มันขึ้นไปที่เดิมแล้ว
ทางคนดี พี่ว่าคนดีอ้อมไปอ้อมไปทางแถวแถวสะพานอ่ะ
ใช่พี่ ถ้าผมขยับเนี่ยผมโดนโถมแน่นอน
เหรอวะ
<laughs> ใช่มันขึ้นมาเนี่ยสามตัวแล้วลงนาเหมือนเดิมแล้ว
ตอนนี้ ทางพี่ก็มีน้อง
ผมเห็นพี่ ผมผมผมเก็บหนึ่งอ่ะพี่เก็บทั้งหมดเลยสามผมให้ พี่จะได้อิ่ม
โอ้โห
โอ้โห
ออกไปเลย
กระสุนกูมีอยู่สามสิบนัดเองน้อง
โอ้โห
ก็แบ่งมันหัวคนละเม็ดไงพี่
เฮ้ย เราก็หล่อคือจะเอา หล่อตลอดเลยอะ แหมทำมาเป็นปลาสโมกสโมกไอ้สัตว์ น้องกูก็นึกว่าไหนนั่นแหละ
มันยิงไอ เอ อาร์ ทะลุสโมกมาเลยอะพี่
โอ้
ใช่
เฮ้ยกูผ่าต่อผ่าโชว์ไปเลย ผ่าโชว์ไปเลย เนี่ยมันมาทางพี่ตัวหนึ่งเนี่ยน้อง
ไม่เป็นไรพี่ผมคบฝั่งนี้อยู่
อยู่อยู่บนบ้านฟางพี่พี่ก็อยู่บนฟาร์มอะข้างบนชั้นสอง
เฮ้ยเนี่ยไอ้แชมป์อ่ะแชมป์มึงอ้อมไปตรงแถวแถวนู้นอ่ะ มึงไปเล่นแถวแถว
ซัดเลยครับน้อง
แถวแถวตรงเนี้ย อ้อมไปเล่นข้างหลังมันอ่ะ อ้อมซ้ายอ่ะ โอ้แต่อ้อมซ้ายอะไรยากมั้ง
พี่
เออ
ฝั่งฝั่งนี้มานะพี่
ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนี้มา
โอ้โหฝั่งปืนใหญ่อ่ะ
ฝั่ง mark แดงอะพี่ ใช่
พี่ว่าแม่งโอ้โหถ้าถอยก็ถอยไม่ได้อ่ะ
ถอยไม่ได้พี่
ถอยไปถอย เราต้องเล่นตรงเนี้ยแหละ
ถอยไปหลังน่าจะแตกอะพี่
ต้องรอแชมป์มา
มีตัววิ่งมาฝั่งผมด้วย
เขาวิ่งลงมาเหรอ
มันกระโดดอยู่มันกระโดดอยู่น้อง กระโดดเช็ค
เฮียมึงมีตั้งสามตัวดันดิวะ
เออนั่นสิครับ
ตัวเฮียอะไรอะ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไหนพี่ไหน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 
เฮ้ย นั่นกูว่าละชิบหายละ รอน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยิงได้ผมยิงได้จังหวะนี้ผมต้องนิ่งไว้ก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อน
พี่ลองขยับให้หน่อยขยับล่อให้หน่อย เอออะไรพี่ขยับเออแหละดีมากพี่อีกนิดเดียวเออ ขยับอย่างนั้นเหรอพี่ดี
เออเป็นไง
ไอ้เหี้ยไม่แตก ไม่แตกไม่แตกพี่ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ผมอะจะแตกตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมุมพี่เห็นอยู่วะเนี่ย
มุมพี่เห็น มุมมันก็เห็นพี่ด้วยอะจังหวะเนี้ย ผมหาที่เล่นใหม่
มันอยู่ตรงไหนวะ
จะทำอะไรผมเลยพี่
เขาวิ่งเข้าเขาวิ่งเข้าฟาร์มไปแล้ว
เขาวิ่งเข้าฟาร์มไปแล้วนะ
พี่ข้ามข้ามข้ามกำแพงนี้ได้ไหมวะ
ไม่ได้นะพี่ไม่ได้ไม่ได้กำแพงเข้าไม่ได้
อ่าช่วย อืมก็บีบกูจังเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้อง
โอ้โห
เดี๋ยวผมวิ่งไปรับพี่เดี๋ยวผมวิ่ง โอเคพี่
ออกซ้ายออกซ้าย
ถอยถอยพี่ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อุ้ย เชี่ย
ถอยเลยถอยเลยหาที่เล่นใหม่
แต่แชมป์แกขึ้นข้างบนเลย
เก่งจังเลยพี่ เก่งยังเลย
เก่งจังเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเรา
ได้อยู่น้องได้อยู่ได้อยู่ให้แชมป์ล็อกไว้อะ แชมป์ตายแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวเหลือสองคนแล้วพี่
มันมาแล้วน้องมันมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันจะโถมมั้ยเนี่ย
ยิงทะลุไม้ได้เหรอพี่ ใช่พี่
วิ่งเข้ามาสามตัวเลยพี่
ผมว่าเข้าโรงนาเล่นดีกว่าไหม
เหรอ
ไปแทนที่มันอะ
มันจะไปดิไปดิ เองเองไปดิ
เดี๋ยวผมวิ่งก่อน
เออวิ่งก่อนเลย
โอเคพี่ โอ้โหได้พี่วิวดีจัด
พี่พี่พี่ตามไปแล้วน้อง พี่ตามไปแล้วตอนนี้
ใช่พี่ แป๊บนะพี่ ปืนที่อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นข้างล่างตัวหนึ่งน้องเดี๋ยวพี่เล่นข้างบนเอง
โอ้เซ็ตของใครเนี่ยโอ้โหอิ่มๆเลย
ของใครอ่ะ
ของใครไม่รู้พี่
เชี่ยกูเจ็บ มัน smoke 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 แล้ว
โอเคพี่
กูต้องปาระเบิดล่อมันอ่ะ
เฮีย สาหัสไม่ต่างจากกูเลยนี่หว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดกูเอาลงไปไหมน่ะ ลงไปอยู่ เฮ้ยเหี้ยตรงนี้ปลอดภัยไหมเนี่ย เปิดมาแล้วเนี่ย
แล้วพี่
อุ้ยหัวใครวะมึงอ้อมข้างหลังได้เนี่ยน้อง
โอ้โหไอ้แค่แม่ง
โอ้โห
ไหนส่องเข้ามาเลยข่อยเอ้ย
พี่ขึ้นบันไดมาแล้วข้างหลัง เอาเพื่อนเข้าไปเอาเพื่อนเข้าไป
เอาเพื่อนก่อนกินเพื่อนมันก่อนสวยพี่
สวย
พี่คือตัวแบกของผม
เอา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 หมดไหนไหนไหน
โอ้โห พี่พี่ถอดไนท์ถอดไนท์ถอดไนท์เข้า
ไหน ไหน
safe พี่
ไหน
ถอดไนท์เข้า safe เลยพี่ ทำไมพี่กูเป็นของจริงจังวะเอาเลยพี่ ยังไงพี่
พี่กระโดดลงไปไม่ได้พี่ตายแล้วพี่กระโดดลงไปไม่ได้นะ พี่ฟันยาว
<laughs> อู้สองหัวป่ะน่ะ โอ้โหไนท์ไนท์แตกเพราะเพราะปืนอย่างเงี้ยโอ้โห
ได้ยังไงเนี่ย มันระหง
ยัด safe อีกหัวหนึ่งพี่อีกหัวหนึ่ง เฮ้ยมันพี่แชมป์มือโปรนี่หว่า
ดับเบิลไนท์
เฮ้ย
โอ้โหพี่กูอิ่มเป็นล้านเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
เออ
จะกำลังจะเก็บ
โอ้โห พี่กู
ไอ้เฮียได้หัวเดียวอุ้ยได้สองหัว วู้
โอ้โห
โอ้โห
โคตรอิ่มสวยพี่ <laughs> เจ็บใจใจหาเลยพวกมันอ่ะ
ปืนอะไร ยิงสองแม็กได้หนึ่งล้าน
เออ
ยัดใส่ safe แบบปลอดภัยอย่างน้อยก็การันตีไง
เฮ้ย
เซตใหญ่ไม่น่าสู้กับไนท์ไหวปะ
เจอจ่อขากู
อย่างนี้แห้งทุกลาย
<laughs>
ตายไปหนึ่งละ
เชี่ยอ๋อเรียบร้อยกูโดนระเบิด
เดี๋ยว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 มันใช่ระเบิดเพื่อนหรือเปล่า
ไม่
ระเบิดเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ระเบิดใครวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดข้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระเบิดข้างล่าง
อ๋อระเบิดข้างล่าง
นี่ไงดันเข้ามา ดูว่าอันตรายชิบหายอันถ้าดันเข้ามา
โอ้โห
โอ้โหนี่ไง
โอ้โหโดนก่อนเพื่อนเลยกู
แตก
ได้พี่
เปิดดิ
ซีดีอาจจะอยู่ในนั้นพี่อย่ามาโทษผมนะ
เออ
เออพี่แมวไม้เท้าเหรอ
เอาดิไปเอาดิ เก็บก่อน
ยิงกู
ตายเหรอ
เฮ้ยมีคนมามีคนมาตัวผู้หญิง
เอาไปเลยพี่
ดาวดาวดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง
พี่
โอ้กว่าจะตาย
ดาวดาวแล้วหน้าห้องหน้าคนดีอ่ะ ระวังน้อง
ไปเป็นห้องครัว
ระวังระวังมีคนมาแล้วน้อง
ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่รู้อ๋อตรงนี้เหรอ
เออตรงที่หน้าห้องมึงมันจะเซ็ตหย่อมึงแล้วน้อง
เห็นแล้วพี่ เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วพี่
มันเก็บเซ็ตหย่อมึงเนี่ย ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยใครโดนยิงอ่ะ <laughs> ระวังระวัง
โอ้
ของหนักว่ะพี่
หนักอะไรอ่ะ
เก้าเก้าห้าแน่เลย
เอ็มเคเลยนะ เอ็ม เค เอ็ม เค
อุ้ย
โอเคครับ
มึงเอา เอ็ม เค มาเหรอ
ไม่ไม่มันมันมันเอามา <laughs> ไม่ใช่เรา
มัน โอ้ยยิงผมเกาะแดงเลย
อ๋อ ตัวที่พี่ยิงอุ้ยมันมันลั่นใครอยู่ตอนเนี้ย
ยิงผมนี่แหละผมหมอบคานออกมาก่อน
ตัวที่เอ้ยตัวที่พี่ยิงได้นี่มันเป็นปืนอะไรวะน้อง
โอ้โห
พี่ดูดิ
ไม่มันเป็นปืนระยะไกลไหมอ่ะ
เอ็ม พี ห้า พี่
โอ้โห เฮ้ยแต่สโคปมึงนี่ ได้นะ คนดี มึง
กระสุนมันจะตรงหรือเปล่า
มึงต้อง มึงต้องไปเล็งตรงเกาะกลางแล้วมั้งอ่ะมันคอเพื่อนอยู่ตอนนั้นอะ เราไม่มีปืน
ปืนอะไรอ่ะ
เอ็ม พี ไฟว์
โอ้
เอ็ม พี ไฟว์ สโคปคูณหก
มีไฟ ฮะ เดี๋ยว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 
มึงหาเลยวะเนาะ
เอาจริงเหรอพี่ กระสุนมันโคตรย้อยเลยนะพี่
ไม่ด่าน นั่นไงลั่นอยู่นี่ไง
เฮ้ยผมเห็นแล้วมันมีคนย่องอยู่ขอบกำแพงตรงตรงโมเตนเนี่ย
ตรงไหนอะเกาะกลางเหรอ
นี่กำแพงนี้เลยเนี่ย ใช่กำแพงเกาะกลาง
ว่าง
อ๋อ
เนี่ยมันมันย่องอยู่เนี่ยมันย่องอยู่เนี่ยผมยิงไม่ได้อะเอาเป็น
โอ้โห
เอ็ม พี เอ็กซ์ อะเนี่ยมันย่องอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหถ้าเราอ้อมขวา
ไปคานแล้วนั่น
แล้วเราอ้อมซ้ายไปดีไหม
สองตัวสองตัว
อ้อมซ้ายไปดีไหม ได้ไหม
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เฮ้ย มันต้องจังหวะนี้มันต้องอ้อมซ้ายไปแล้วไหมอ่ะ
จะตายจะตายขาหักขาหักลงมาละ
มันต้องอ้อม
เอานอนไป
มันเหมือน
นอนทำไมนอนร่วงสองสอง
เฮ้ยจริงอ่ะ
สวย
จริงจริงพี่จริง
เออเอาทำไงล่ะทีเนี้ย
เนี่ย
แล้วแล้วเรา
ทำ
ผมย้อยจัดเลย
จะยังไงดีนะ
ก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ไง
สะโพกอย่างไฟแต่แม่งย้อยที่หายเลย
เอ้ย
ผมยิงไปได้ไงวะน่ะ เอ็ม พีเอ็ม
เออ
พี เอ็กซ์
มันยิงไปได้ไงวะ
พีเอ็กมันระยะยาวอ่ะมีไฟ
มันได้อยู่ออกซ้ายไหมอ่ะ เฮ้ยมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวผมจะยัดระเบิดไป
เขาน่าจะมี เพราะว่าเมื่อกี้มันน็อกพี่
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอตรงไหนอ่ะพี่จะได้ระเบิด
กลางนะพี่ เกาะกลางตรงประมาณเนี้ยพี่เนี่ย เสียงมันอยู่เนี่ย หน้าผมเนี่ย ผมผมเห็นละ
ยังไงพี่โยนระเบิดไปอ่ะ
เอาล่วงล่วง ล่วงล่วงล่วงไม่ไม่เหลือตัว พี่เหลือตัว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมันหนีระเบิดพี่อยู่มันหนีระเบิดพี่อยู่ ระเบิดพี่หมดแล้วมันเจ็บเจ็บมากเจ็บมากพวกมึงต้องอ้อมซ้ายไปเร็วทหาร ตอนนี้มันเงียบแล้วนะ
หมดก็ได้
ตรงไหนพี่
เฮ้ยนั่งนั่งเนี่ยเมื่อกี้ปะเนี่ย
อุ้ยใครยิง ใครยิงได้ว่าไอสัตว์แม่งเซ็ตอย่างใหญ่เลย
นั่งนั่งอยู่ประมาณเนี้ยหน้า ที่ผม mark เลย
ตอนนี้พี่กำลัง
ผมว่าใช่นะเมื่อกี้
พี่กำลังอ้อมไปข้ามข้ามไปตรงสะพาน
โอ้ยผมรู้แหละเขาเอาอะไรมาเขาเอา เอ เอ็กซ์ มา
เออ
พูด เอ เอ็กซ์ เฉย
ผมบอกแล้ว
ตายยังตายยังตายยัง
นัดเดียว
ตายยัง
ตายหรือเปล่า มันวิ่งเหรอพี่มันวิ่งมันวิ่ง
ไอ้เชี่ยมันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่ได้แล้วโอเคโอเคพี่
ตรงไหน ตรงไหนปืนใหญ่ใช่ไหม
นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> อยู่ข้างๆกำแพงเลยพี่ข้างๆกำแพงชิดเราเลยอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
มันนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยติดอะไรเนี่ย
ยอดมนุษย์ป่ะเนี่ยกูกระโดดอยู่มึงยังติดหัวกูได้
ขาแตกอัดเข้าไป
เฮ้ยข้ามสะพานไปคนหนึ่งดิอยู่ตรงรถอ่ะอยู่ตรงรถอ่ะ
กระโดดนั้นนะมันเจ็บ
แล้วตรงไหนวะพี่
รถเนี่ย
โอเค
ตายแล้วตายแล้ว เอช โฟร์ เอช โฟร์ไม่ใช่
สวย
เอช โฟร์ เอ อาร์
พี่
อะไร ใครตายเนี่ย โอ้โห
ผมได้
กูว่าละ
ผมได้ เอ็ม เค ด้วย
เอ็ม เค อะไรอ่ะปืนใหญ่มีนะปืนใหญ่มี
เอ็มเคสิบสี่อ่ะพี่
ใช่ใช่ใช่มันมีที่ปืนใหญ่
น้องเฟิร์นระวังน้องเฟิร์น ปืนใหญ่มี
ได้ครับ
แล้วผมเก็บศพพี่เขายังไงวะมันโล่ง
นี่ไงนี่ไงเอ พี ไฟว์ เนี่ย
เก็บแค่ปืนนะครับถอดแม็กออกเลยมันจะได้ประหยัดช่องด้วย
ครับผม เก็บดีลูก อุ้ยเกาะ
พี่
ไอ้เหี้ยเกาะใหญ่เลย
เอาไปใช้ก็ได้นะพี่ปืนมันโหดเลยนะพี่ เอ็ม พีห้า
ครับผม ได้ครับพี่เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วครับ
เอ้ยพี่ไม่ใช้อะ
ใครเอาศพอะไรบอกบอกได้นะผมมีสโมกนะถ้ามันที่ที่ตรงไหนมันอันตราย โลกโลกแล้วตอนนี้
ศพของเหลือครับ
ระวังระวังตรงไล่เขาดันมาแล้วผม
ได้ครับ
เราเก็บศพแล้วเราออกเลยก็ได้นะ
อืมทำ
มันก็อิ่มแล้วนะเนี่ย
อ่า
น้องแชมป์อิ่มไหมเนี่ย
ฮะ
โคตรอิ่มเลยพี่
เหรอ สิบ นี่ไงตัวเนี้ยเก็บยังอ่ะ ตัวนี้ของใครอ่ะเนี่ยเนี่ยมีตัวหนึ่งอ่ะ
ของพี่เขาไหม
เออรอพี่เขามาเก็บ
เก็บเก็บได้เลยครับเก็บได้เลย
อ้าว
เอา
แล้วผมลงมา
เดี๋ยวผมไปเก็บศพอุ้ยอุ้ยใครวิ่งมา
ใครวิ่งมา
ใครวิ่งมา
ไหนอะตรงไหนอะ
บอดบอดบอด
ขอบอดบอด
เดี๋ยวผมไปเก็บศพไอ้ตัวที่ผมยิงหน้าโมเตลนั่น
มาครับ
ตรงหอพักอ่ะแล้วเราก็ออกเลย เฮ้ยมาออกตรงเก็บเสียเงินดีกว่าปะ ลั่นจ้า
งั้นศพนี้ผมขอแล้วกัน
เฮ้ยน้องแชมป์อร่อยเลยส่วนที่ผมขอแล้วกัน
พี่เขาอนุญาตแล้วไง
เอาเลยพี่เขาอนุญาตเองก็เอาเลย
แต่ระเบิดผมไม่เอานะพี่พี่มาเอาระเบิดเลย
เออเก็บได้เก็บได้เลย
ออกเสียตังค์นะพี่น่าจะมีคนดัก หรือเปล่า
น่าจะใช่แหละ
ไม่ใช่เครื่องเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้มีคนดักคนดักล่วงไปอีกแล้วหนึ่ง
เหรอมีคนดักเหรอ
ใช่ครับ ดักอยู่ตรงกำแพงนี้เลยเมื่อกี้อะถ้าเราวิ่งออกไปนี่คือจบเลยอะ
เชี่ย
กำแพงเนี้ย
ถ้าเรา
แปลกแล้ววะ
อุ้ยเกาะห้าโอ้โหเอาอีกแล้วเนี่ย
แปลกอะไรอ่ะอุ้ยสโมกก่อนดิ
อ่ะที่แล้วยังไม่อิ่มเหรอพี่
โอ้โห เอ็ม เค เลยว่ะ น้องชายกู อุ้ย
ได้เมื่อกี้พี่
หมวกห้าว่ะ ทำไงดีล่ะทีนี้
โอ้โห
อ่ะที่แล้วที่แล้วยังไม่อิ่มเหรอพี่
ยังไม่อิ่มครับยังไม่อิ่ม ในสองหัวมันยังไม่อิ่มครับ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยแม็กหกสิบ เอ เค ไม่มีใครเอาเหรอ อุ้ยจานดาวเทียมอ่ะไม่มีใครเอาเหรอ
เอาเลยครับอนุญาต เอาเอาได้เลยครับตามสบาย
อืม
โอ้โหเอาเร็วเร็วเลย เอาเร็วเร็วเลย
อืม
เนี่ยคำนี้เวลาพูดทีไรจะมีแรงมาลง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พี่พี่มาเอาได้เลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเอาอยู่แล้วน้อง
อิ่มละ
ไป ไปดีกว่าปะเฮ้ยค่าออกหกพันแล้วเว้ยพี่มีอยู่
เอากระสุนมายัดใส่จังเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่พี่มาเอาเงินเงินเนี่ย
ไม่ใส่หมวกหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
นี้
เฮ้ย
เงินครับพี่
อ๋อโอเคโอเคน้อง
เก็บได้มาพี่พี่เอาไปเป็นค่าออกเก็บหน้าแล้วกัน
โอเคโอเค เอาไว้ลงตาหน้าเนาะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ